สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม ตื่นเต้นมากเลยครับ วันนี้นะครับได้มาเจอนะครับอดีตรองประธานชมรมชาวตระกูลสุขเกษมนะครับ คือคุณอาเล็กวลัยพรสุขเกษมนะครับ
ค่ะยินดีค่ะ
คือใช่ครับ เนี่ยนะครับอาเล็กก็เป็นคนแรกของ ภาคอีสานนะครับที่ผมได้เจอนะครับ เมื่อ 13 ปีที่แล้วนะครับ ดูสิครับก็ยังสาวยังสวยเหมือนเดิมนะครับผม ก็วันนี้ ผมได้มาเยี่ยมเยือนภาคอีสานอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ก็มี ความประสงค์ที่จะมาเยี่ยม คุณอาวลัยพรนะครับ แล้วก็อยากจะ ขอพรนะครับ เนื่องในโอกาสที่ ชมรมลูกหลานชาวตระกูลสุขเกษมแห่งประเทศไทยของเราเนี่ยครบรอบ 13 ปีแล้วนะครับ
โอ้
นะครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้คุณวลัยพรช่วยอวยพรให้เราหน่อยครับ
อ๋อค่ะ สวัสดีพี่น้องชาวตระกูลสุขเกษมทุกพื้นที่ ทุกจังหวัดนะคะ ทุกภาคไม่ว่าจะเป็นภาคอีสานภาคเหนือภาคกลางภาคใต้ สวัสดีไปถึงทุกๆคนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ เรา อยู่คนละทิศอยู่คนละจังหวัด อยู่คนละพื้นที่ แต่ความเป็นสุขเกษมมั่นใจว่าเข้มข้นอยู่เสมอ
ครับ
มีจุดยืนและมีความตั้งใจที่ดีสำคัญที่สุดก็คือขอให้มีความรักและมีความสามัคคี ขอส่งความปรารถนาดีมาถึงทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ
ครับ ก็อีกคำถามหนึ่งนะครับ อยากให้ ลูกหลานตระกูลสุขเกษมเราเนี่ยมีทิศทางไปทางไหนดีครับผม
ทิศทางไปทางไหนดี หลักของการดำเนินชีวิตเนี่ยไม่ว่าจะ ทิศทางไหน แต่ขอให้ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม หลักการในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นการทำงานอะไรก็ช่าง ถ้าหากเรายึดหลักการงานของเราจะสำเร็จ เราต้องพึ่งพาคุณธรรม จริยธรรมอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตัวเอง
ใช่
นะครับ แล้วก็รักในความดีของตัวเองใช่ไหมฮะ
ค่ะ รักศักดิ์ศรีรักศักดิ์ศรีตัวเอง รักความดีตัวเอง
ครับ
เรามีความดี เราทำความดี เราก็ภูมิใจในความดีที่เราทำ
ใช่ครับ
ในตัวเอง
เมื่อตัวเองดีแล้วก็ทำให้สังคม่
ก็ ใช
ดีอ่า
สังคมย่อมดีแน่นอนการที่เราทำความดีสังคมย่อมดี
ใช่ครับ
เริ่มจากตัวเรา เริ่มจากครอบครัวเรา
ครับ
แล้วก็บอกลูกบอกหลานลูกหลานเนี่ยก็จะหล่นไม่ไกลต้นจากเรา
ได้ครับ
มันก็จะทำให้มีอานุภาพ มีศักยภาพและก็มีคุณภาพ
โอ้ครับผม
นะคะ
ก็เนื่องในโอกาสครบรอบ13ปีนะครับแอดมินนะครับก็ขออวยพรให้คุณอาเล็กวลัยพรสุขเกษมของเรานะครับมีสุขภาพกายที่แข็งแรงสุขภาพใจที่แข็งแกร่งนะครับอยู่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ร่มโพล่มไทรให้กับพวกเรานะครับเป็นขวัญกำลังใจให้กับพวกเรานะครับให้มีชีวิตครอบครัวนะครับเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป
ค่ะ สาธุ
นะครับ เราอยู่กันไปนานๆนะครับ ไงก็วันนี้แอดมินขอบพระคุณมากนะคร
ขอับคุณค่ะสวัสดีนะคะสวัสดี
บ ครับ สวัสดีครับช่วยทำสัญลักษณ์ของมือของเราหน่อยนี่สัญลักษณ์มือสุขเกษมเป็นแบบนี้บ๊ายบา
ไปค่ะ
ย